สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหลอนทุกคืน Story ผมการ คนเล่าเรื่องสยองขวัญที่จะพาทุกคนไปพบกับความหลอนในค่ำคืนนี้ อย่าลืมล็อกประตูให้ดีนะครับ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าหลับตาคนเดียวเลยก็ได้ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าสยองขวัญจากภาคอีสานมาฝากครับ ชื่อเรื่องว่าไปอยู่ด้วยกันไหม เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า บ้านดอนเขียว เล่าต่อกันมาจากคนในพื้นที่ ผมก็เพิ่งได้ยินมาเมื่อไม่นานนี้เองครับ แล้วมันทำให้ผมขนลุกจนนอนไม่หลับเลย บ้านดอนเขียว เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานกว่า100 ปี คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องกัน มีความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ และสิ่งลี้ลับมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของป่าช้าเก่าที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปไม่ถึงกิโลเมตร ว่ากันว่าในอดีตเคยมีการทำพิธีกรรมบางอย่างที่ป่าช้านั่น พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อวิญญาณของผู้ล่วงลับ เรื่องมีอยู่ว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออั๋น อายุประมาณ 28 ปี เขาเพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพ เพื่อมาทำงานในจังหวัดขอนแก่น เป็นงานบริษัทขายอุปกรณ์การเกษตร เขาไม่รู้จักใครในพื้นที่เลย แถมยังต้องเดินทางไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อขายสินค้า อั๋นเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางนางไม้มาก่อน เพราะเติบโตมาในกรุงเทพ และเรียนในโรงเรียนสายวิทยาศาสตร์ เนื่องจากต้องประหยัดเงิน อั๋นเลยหาบ้านเช่าราคาถูกในหมู่บ้านห่างไกล จนมาเจอบ้านหลังหนึ่งในบ้านดอนเขียว ซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ตั้งอยู่ใกล้ป่าช้า บ้านหลังนี้ราคาถูกผิดปกติ แค่ 1,500 บาทต่อเดือน เจ้าของบ้านเช่าเป็นคุณป้าแก่ๆ ตาเหลือกลาน พูดจาแปลกๆ แต่อั๋นไม่สนใจนัก เพราะคิดว่าคงเป็นคนแก่ธรรมดา นี่ไง น้องอั๋น บ้านหลังนี้มี2ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว ถูกใจไหม คุณป้าถามโดยน้ำเสียงแปลกๆ คล้ายคนพูดกับตัวเอง ครับ ดีครับ ผมอยู่คนเดียวน่าจะพอ อั๋นตอบ พามองไปรอบๆบ้าน สังเกตเห็นว่าภายในบ้านดูเก่ามาก เฟอร์นิเจอร์ดูเหมือนมาจากยุค30 ปีก่อน มีรูปถ่ายขาวดำเก่าๆติดผนังอยู่สองสามรูป คุณป้ายิ้มให้เบาๆ พร้อมเห็นฟันที่เหลืองซีด แน่ใจนะว่าอยู่คนเดียว บ้านหลังนี้เหมาะสำหรับคนอยู่สองคนมากกว่านะ ป้าหัวเราะเบาๆ เอาเป็นว่าเดือนแรกลดให้เหลือ 1,200 บาทเลยแล้วกัน อั๋นรีบตอบตกลงทันที เพราะราคาถูกมาก แถมยังลดให้อีก แม้จะรู้สึกประหลาดใจที่บ้านหลังนี้ไม่มีคนเช่ามานาน ขณะที่กำลังเซ็นสัญญา อั๋นถามคุณป้าว่า บ้านหลังนี้ไม่มีใครเช่ามานานแล้วใช่ไหมครับ คุณป้านิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วตอบพร้อมรอยยิ้มเบาๆ คนสุดท้ายที่อยู่ที่นี่คือลูกสาวฉันเอง แต่เธอไปอยู่ที่อื่นแล้ว อ้อ แล้วป้าไม่อยู่เองเหรอครับ อั๋นถามต่อ ฉันอยู่บ้านอีกหลังนึง ห่างจากที่นี่ไปไม่ไกล คุณป้าตอบ ถ้ามีอะไรฉันจะมาหาเอง ก่อนจะไป คุณป้าหันมาบอกอีกว่า อ้อ อย่าแปลกใจนะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ บ้านเก่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ คืนแรกที่อั๋นย้ายเข้าไปอยู่ ทุกอย่างก็ดูปกติดี เขาจัดข้าวของเสร็จก็เข้านอนเลย เพราะเหนื่อยจากการย้ายบ้าน ก่อนนอน เขาสังเกตเห็นรูปถ่ายรูปหนึ่งบนโต๊ะข้างเตียง เป็นรูปผู้หญิงหน้าตาดี อายุราวๆ 25 ปี เธอกำลังยิ้ม เขาคิดว่าน่าจะเป็นลูกสาวของป้าจัน แต่แปลกใจที่เจ้าของบ้านไม่เก็บรูปนี้ไป แต่กลางดึกประมาณตีสอง อั๋นสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคล้ายมีคนเดินอยู่ในบ้าน เขารู้สึกขนลุกซู่ เพราะบ้านหลังนี้เขาอยู่คนเดียว เขาลุกขึ้นไปเปิดไฟ แต่ก็ไม่เห็นใคร คงเป็นแมวหรือหนูมั้ง อั๋นพูดกับตัวเองเพื่อรู้สึกให้ดีขึ้น แต่แล้วเขาก็ได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหมือนดอกไม้ปนกับกลิ่นอับชื้น มันทำให้จมูกแสบเล็กน้อย คล้ายกลิ่นดอกลั่นทมที่กำลังเน่าเปื่อย แถมอากาศในห้องก็เย็นผิดปกติทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์ อันก็คิดว่าอาจเป็นเพราะบ้านไม้เก่าที่ไม่มีใครอยู่มานาน เขาพยายามข่มตาหลับอีกครั้ง อยู่ด้วยกันไหม อันสะดุ้ง เขาลืมตาและมองไปรอบๆ ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความเงียบงันที่น่ากลัว เขานอนไม่หลับทั้งคืน จนกระทั่งรุ่งสาง เขาคิดว่าคงฝันไป เมื่อแสงอาทิตย์ส่องผ่านเข้ามาในห้อง ทุกอย่างก็ดูปกติดี อันก็ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้น วันรุ่งขึ้น อันออกไปทำงานตั้งแต่เช้า เดินทางไปขายสินค้าตามหมู่บ้านต่างๆ เขาสังเกตเห็นว่าชาวบ้านมักมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ เมื่อเขาบอกว่าเช่าบ้านอยู่ที่บ้านดอนเขียว ระหว่างทางเขาเจอกับลุงคนหนึ่งที่ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างทาง ลุงดูเป็นมิตรมาก จึงชวนอั๋นคุย น้อง เพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอ ลุงถาม ครับ ผมเช่าบ้านในหมู่บ้านบ้านดอนเขียว ใกล้ป่าช้านะครับ บ้านสีเขียวหลังเล็กๆ อั๋นตอบ สีหน้าลุงคนนั้นเปลี่ยนไปทันที นัยน์ตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ บ้านของป้าจันน่ะเหรอ บ้านหลังนั้นน่ะเหรอ ใช่ครับ ทำไมเหรอลุง ลุงคนนั้นถอนหายใจ มองซ้ายมองขวา ก่อนจะพูดเสียงเบาๆ บ้านหลังนั้นมีประวัติไม่ค่อยดีนัก เมื่อ5 ปีก่อน มีเรื่องเกิดขึ้นที่นั่น เรื่องอะไรเหรอครับ อั๋นถามด้วยความสงสัย ป้าจันมีลูกสาวคนเดียวชื่อพิมพ์ เป็นสาวสวย ทำงานที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ วันหนึ่ง พิมพ์หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ตำรวจตามหาแต่ก็ไม่พบ และหลังจากนั้นไม่นาน ป้าจันก็ ลุงพูดไม่จบประโยค ป้าจันเป็นอะไรครับ อั๋นซักถามต่อ ไม่มีอะไรหรอก แค่อย่าอยู่ตึกคนเดียวก็แล้วกัน และที่สำคัญ อย่าไปยุ่งกับห้องเก็บของเด็ดขาด ลุงคนนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์จากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้อั๋นยืนงงอยู่คนเดียว อั๋นรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ก็คิดว่าคงเป็นแค่เรื่องเล่า เรื่องหลอกเด็กทั่วไป เขาทำงานจนเย็นแล้วก็รีบกลับบ้าน ก่อนกลับ อั๋นแวะซื้อของที่ร้านชำในหมู่บ้าน ป้าเจ้าของร้านมองหน้าเขาด้วยความแปลกใจ หนูเช่าบ้านอยู่แถวนี้เหรอ ป้าถาม ครับ ผมเช่าบ้านของป้าจันอยู่ อั๋นตอบ ป้าเจ้าของร้านชำอุทานเบาๆ พระช่วย หนูไปเจอป้าจันที่ไหน ป้าจันตายไปเมื่อ5 ปีที่แล้วนะ อั๋นรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรมาจุกอยู่ที่คอ แต่ผมเช่าบ้านจากป้าจันเมื่อวานนี้เอง ผู้หญิงแก่ๆ ผมยาวหงอกๆ ใส่ชุดสีขาว ป้าเจ้าของร้านทำตาโต นั่นแหละป้าจัน แต่ป้าจันผูกคอตายไปตั้งนานแล้ว หลังจากลูกสาวหายตัวไป ไม่มีใครกล้าเข้าไปบ้านหลังนั้นอีกเลย อั๋นรู้สึกหนาวสันหลัง แล้วผมจ่ายค่าเช่าให้ใครไปแล้วล่ะครับ ป้าเจ้าของร้านส่ายหน้า หนูอาจจะเจอคนแอบอ้างก็ได้นะ ระวังตัวด้วย หรือไม่ก็ ป้าไม่พูดต่อดีกว่า แต่ยกมือไหว้พระภาวนา อั๋นรีบกลับมาบ้านด้วยความกังวล เขาพยายามโทรหาเบอร์ที่ป้าจันให้ไว้ แต่สายก็ไม่ว่าง เขาตัดสินใจจะอยู่ต่ออีกคืน แล้วหาที่พักใหม่ในวันพรุ่งนี้ คืนนั้นฝนตกหนักมาก มีเสียงฟ้าร้องดังสนั่น อั๋นปิดหน้าต่างให้มิดชิดก่อนที่จะเตรียมตัวเข้านอน เขายังรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ได้ยินมาตลอดทั้งวัน แต่ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษา เขาก็พยายามหาเหตุผลมาอธิบาย อาจเป็นเพราะคนในหมู่บ้านชอบเล่าเรื่องผี หรืออาจมีคนแอบอ้างเป็นป้าจันจริงๆก็ได้ จู่ๆไฟก็ดับทั้งหมู่บ้าน เขาต้องจุดเทียนส่องแทน ขณะที่กำลังหาไฟฉาย เขาได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากห้องนอนอีกห้องหนึ่ง เสียงเหมือนมีคนกำลังร้องไห้เบาๆ ใครอยู่ตรงนั้น อันตะโกนถาม เขาถือเทียนเดินไปที่ห้องนอนอีกห้อง ซึ่งเขายังไม่เคยเข้าไป เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขาพบว่าห้องนั้นแต่เป็นห้องของผู้หญิง มีตุ๊กตาเก่าๆวางอยู่บนเตียง ผ้าม่านสีชมพูซีด และโต๊ะเครื่องแป้งมีรูปถ่ายหลายรูปวางอยู่บนโต๊ะ เป็นรูปของผู้หญิงคนเดียวกันกับที่เขาเห็นในรูปข้างเตียงของเขา อันเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขาสังเกตว่าบนกระจกเงามีรอยลายมือเปื้อนฝุ่น คล้ายกับมีคนมาแตะไว้ และบนโต๊ะมีแปรงหวีผมที่มีเส้นผมยาวสีดำติดอยู่ เหมือนมีคนมาใช้เมื่อไม่นานมานี้ จู่ๆ เขาก็รู้สึกว่าอากาศในห้องจะเย็นลง จนเทียนในมือเกือบดับ อันรีบเดินออกจากห้องนั้น ปิดประตูให้แน่น แล้วกลับไปที่ห้องนอนของตัวเอง กลางดึก อันสะดุ้งตื่นอีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ที่ปลายเตียง ในแสงเทียนสลัวๆ เขาเหมือนเห็นเงาดำๆ แต่พอเขาลุกขึ้นนั่ง เงานั้นก็หายไป ใครอยู่ตรงนั้น ออกมานะ อันตะโกน เสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศทาง อยู่ด้วยกันไหม อยู่ด้วยกันไหม อันรีบลุกออกจากเตียง เขาหาไฟฉายในกระเป๋าเสื้อ แล้วส่องไปรอบๆห้องก็ไม่เห็นใคร แต่แล้วเขาสังเกตเห็นน้ำหยดจากเพดาน เมื่อส่องไฟฉายขึ้นไป เขาเห็นรอยเปียกเป็นวงกว้าง แต่นั่นไม่ใช่น้ำฝน มันเป็นสีแดงเข้ม เขามองเห็นรอยแตกบนเพดาน และมีของเหลวสีแดงไหลซึมออกมา คิดดูสิครับ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไง ผมว่าผมวิ่งหนีออกจากบ้านไปแล้ว แต่อันของเราเขาอยากรู้ความจริง หัวใจของอันเต้นรัวๆ เขาตัดสินใจจะรื้อค้นบ้านทั้งหมด เพื่อหาความจริง แทนที่จะวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด เขาเริ่มจากลิ้นชักโต๊ะข้างเตียง เขาพบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ปกสีม่วงซีด มีรูปดอกไม้เล็กๆติดอยู่ เขาเปิดอ่านและพบว่าเป็นบันทึกของพิมพ์ ลูกสาวของป้าจัน บันทึกนี้แหละที่จะเผยความจริงทั้งหมด บันทึกหน้าแรกๆ เล่าถึงชีวิตประจำวันทั่วไป งานที่โรงพยาบาล เพื่อนร่วมงาน แต่พอถึงหน้าหลังๆ มีข้อความที่น่ากลัว ลายมือที่เคยเรียบร้อยกลายเป็นเส้นสั่นๆ เขียนด้วยความรีบร้อน แม่เปลี่ยนไป ตั้งแต่หลังจากที่พ่อเสียชีวิต แม่เริ่มทำพิธีกรรมแปลกๆ แม่บอกว่าจะเรียกวิญญาณพ่อกลับมา แต่ฉันว่าที่กลับมาไม่ใช่พ่อแน่ๆ มันเป็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้น แม่พูดกับตัวเองในห้องทุกคืน ฉันได้ยินเสียงแม่หัวเราะกับใครสักคน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย หลายครั้งฉันตื่นมากลางดึก เห็นแม่ยืนอยู่ปลายเตียงจ้องมองฉัน เมื่อคืนฉันแอบเห็นแม่ทำพิธีในห้องเก็บของ แม่เชือดไก่ และเอาเลือดมาวาดรูปประหลาดบนพื้น เอาเทียนดำรอบวง แล้วร้องคาถาภาษาที่ฉันไม่เคยได้ยิน แม่ร้องไห้แล้วก็หัวเราะ แล้วก็ร้องไห้อีกครั้ง มันทำให้ฉันกลัวมาก และหน้าสุดท้ายที่เขียนมีข้อความสั้นๆว่า ฉันต้องหนีไปจากที่นี่ แม่บอกว่าพ่อต้องการคนไปอยู่ด้วย และแม่เลือกฉัน แม่เริ่มพูดประโยคเดิมๆซ้ำๆ ไปอยู่ด้วยกันไหม วันนี้ฉันจะหนี แต่ถ้าใครได้อ่านบันทึกนี้ อย่าอยู่ในบ้านนี้เด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่แค่วิญญาณพ่อ มันเป็นอะไรบางอย่างที่แม่เรียกมา มันใช้แม่เป็นทางผ่าน และตอนนี้มันต้องการฉัน แล้วพิมพ์ก็หายไป อันรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ทั้งมือสั่น ทั้งเหงื่อไหล แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันมีมากกว่าความกลัว เขาจึงไปเปิดประตูห้องเก็บของที่อยู่ติดกับห้องนอน เพื่อหาบันไดไปดูบนหลังคา แต่เมื่อประตูเปิดออก อันถึงขั้นผงะถอยหลัง ภายในห้องนั้นเขาเห็นรูปถ่ายเก่าๆติดเต็มผนัง เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคนนั้นชื่อว่าพิมพ์ ใบหน้าถูกขีดฆ่าทุกรูป แล้วบนพื้นห้องมีวงเขียนด้วยเลือดแห้งกรัง พร้อมกับตุ๊กตาที่ขาดลุ่งลิ่งวางอยู่ตรงกลาง มีเทียนสีดำวางอยู่รอบวง เทียนที่ใช้แล้วแต่ไม่ได้ถูกเก็บ มีเครื่องรางประหลาด กระดูกสัตว์เล็กๆ มีกระดาษเขียนตัวอักษรแปลกๆติดไว้ที่ผนัง คล้ายเป็นคาถาโบราณ และที่น่ากลัวที่สุดคือ มีเชือกผูกเป็นบ่วงแขวนอยู่บนเพดาน นี่เป็นห้องที่ป้าจันใช้ผูกคอตาย อั๋นรีบปิดประตูแล้ววิ่งกลับไปที่ห้องนอน แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้น ใครนะ อั๋นตะโกนถามพร้อมเสียงสั่น ความเงียบมีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา เขาค่อยๆเดินไปที่ประตูหน้า มองผ่านช่องตาแมว แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงความมืดและสายฝนที่ตกลงมา มันรออยู่ข้างนอก เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิม แรงกว่าเดิม จนประตูสั่น ใครก็ตาม ผมไม่เปิดนะ อั๋นตะโกนบอก แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากอีกฟากของประตู อยู่ด้วยกันไหม อยู่ด้วยกันไหม เป็นเสียงของผู้หญิงแก่ๆ เสียงเดียวกับป้าจัน อั๋นถอยหลังด้วยความตกใจ แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็หยุดลง เขารีบผลักโต๊ะไปประชิดประตู พยายามขวางทางเข้า และโทรหาตำรวจด้วยมือที่สั่น ฮัลโหล ผมจะแจ้งความครับ มีคนมาเคาะประตูบ้านผมตอนตีสอง ผมกลัวว่าจะเป็นโจร ผมอยู่คนเดียวครับ คุณพักอยู่ที่ไหนครับ เจ้าหน้าที่ถาม บ้านเช่าในหมู่บ้านบ้านดอนเขียว ใกล้ป่าช้า บ้านของป้าจันครับ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง น้อง บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่มา5 ปีแล้วนะ หลังจากที่เจ้าของบ้านคนก่อนฆ่าตัวตาย ป้าจันผูกคอตายในห้องเก็บของ หลังจากที่ลูกสาวของเธอหายตัวไป เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ในอำเภอเลยนะ อั๋นรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ แต่ผมเช่าบ้านจากป้าจันเมื่อ2 วันก่อน ไม่มีใครชื่อป้าจันอยู่แถวนั้นเลย นายเจอบ้านร้างแล้ว เข้าไปอยู่เองหรือเปล่า บ้านนั้นถูกทิ้งร้างมานาน ไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้แต่จะรื้อ แต่ผมจ่ายค่าเช่าไปตั้ง 1,200 บาทเลยนะ ให้กับผู้หญิงคนแก่ๆที่บอกว่าชื่อป้าจัน อั๋นเสียงสั่น อยู่นิ่งๆนะ เราจะส่งรถไปรับ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที เจ้าหน้าที่บอก 30 นาที นานเกินไป ทันใดนั้น อั๋นรู้สึกว่ามีมือเย็นๆมาแตะที่ไหล่เขา เขาค่อยๆหันไปมอง ที่ปลายสาย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินเพียงเสียงกรีดร้อง โทรศัพท์ตกกระแทกพื้น และเสียงลากอะไรบางอย่างก่อนที่จะเงียบสนิท และแล้วอั๋นก็หายไปเหมือนกับพิมพ์ เมื่อตำรวจไปถึงที่บ้านหลังนั้นหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุ พวกเขาพบเพียงบ้านร้าง มีฝุ่นจับหนา ไม่มีร่องรอยว่ามีใครมาอยู่เลย มีเพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งตกอยู่กลางห้อง และรอยเปื้อนสีแดงที่ลากยาวจากห้องนอนไปยังห้องเก็บของ อยู่ด้วยกันแล้วนะ ตำรวจรายงานว่านี่เป็นการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครั้งที่ 5 ในรอบ 10 ปีที่เกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้ พวกเขาตรวจสอบเพดานบ้าน แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ ไม่พบร่องรอยของอั๋น ไม่พบศพของพิมพ์ ไม่พบอะไรเลย มีเพียงบันทึกของพิมพ์เล่มเดียวที่ตกอยู่ข้างเตียง แต่เรื่องที่แปลกคือ ตำรวจที่เข้าไปในบ้านหลังนั้น บางคนบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบในหู อยู่ด้วยกันไหม อยู่ด้วยกันไหม ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อว่าป้าจันได้ทำพิธีอัญเชิญวิญญาณร้ายมาเพื่อพาลูกสาวไปอยู่กับสามีที่ตายไปแล้ว แต่สิ่งที่เธอเรียกมากลับไม่ใช่วิญญาณสามี มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายกว่านั้นมาก มันเป็นอะไรบางอย่างที่อยู่ระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย เมื่อเวลาผ่านไป บ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้แต่จะรื้อทำลาย มันยังคงตั้งอยู่ในหมู่บ้านนั้น คอยหลอกล่อคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในคืนเดือนมืด บางครั้ง คนในหมู่บ้านบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากบ้านหลังนั้น เสียงของพิมพ์ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงชรา นั่นคือเสียงของป้าจัน แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกวันที่ 15 ของเดือน ผู้คนจะเห็นหญิงชราคนหนึ่งเดินไปตามถนนในหมู่บ้าน เข้าไปหาคนแปลกหน้าและกระซิบถามว่า ไปอยู่ด้วยกันไหม และเมื่อเดือนที่แล้ว มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งจากกรุงเทพ เดินทางมาที่หมู่บ้านนี้เพื่อถ่ายวิดีโอลง YouTube เพื่อพิสูจน์ว่าผีในบ้านดอนเขียวเป็นเรื่องโกหก พวกเขาถ่ายทำในบ้านหลังนั้นทั้งคืน ไลฟ์สดตลอด 6 ชั่วโมง จนกระทั่งเวลาตี 2 ไฟดับ การไลฟ์ก็สะดุดลง และเมื่อไฟกลับมา พวกเขาทั้งสี่คนหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงกล้องที่ยังเปิดอยู่ และเสียงกระซิบที่ถูกบันทึกไว้ อยู่ด้วยกันแล้ว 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 เอาล่ะครับ นี่คือเรื่องราวของไปอยู่ด้วยกันไหม ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังคืนนี้ ถ้าคุณผู้ฟังคนไหนกำลังอยู่คนเดียวในตอนนี้ ลองมองไปดูรอบๆสิครับ คุณมั่นใจแล้วหรอว่าคุณอยู่คนเดียวจริงๆ อยู่ด้วยกันไหม ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบแบบนี้ อย่าตอบรับเด็ดขาดนะครับ และที่สำคัญ อย่าเปิดประตูให้ใครในยามค่ำคืน โดยเฉพาะหญิงชราที่คุณไม่รู้จัก สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในพอดแคสต์หลอนทุกคืน Story ตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ และอย่าลืมล็อกประตูให้ดีก่อนนอนด้วยล่ะครับ